โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Random อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผม map Snowball Obby นะครับผมใช่ซึ่ง map นี้เราเคยเล่นกันมาแล้วถึง 3 part ด้วยกันนะครับซึ่ง part แรกก็จะเป็น World 1เนาะ part 2 World 2 part 3ก็ World 3นะฮะซึ่ง part นี้เป็น part ที่ 4 นะครับซึ่งเราจะมาตะลุย World 4กันเว้ยทุกคนซึ่ง part ที่ 3 เนี่ย อัดไปครั้งล่าสุดเมื่อ 9 เดือนที่แล้วนะครับผม <laughs> ใช่มันนานมากเลยทุกคนนะครับผมตั้ง 9 เดือนเนี่ยนะครับแล้วเผอิญว่า กลับไปเจอคลิปตัวเองตอนอยู่ World 3แล้วรู้สึกเหมือน map นี้มันยังสนุกอยู่เว้ยทุกคนก็เลยคิดถึงนะครับก็เลยกลับมาอัด World 4นะครับซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู World 1 World 2 World 3ก็กลับไป ดูได้นะครับผมโดยการกดปุ่มค้นหาที่หน้าช่องผมนะและเอาคำว่า Snowball Obby ไปวางนะครับก็จะเจอทั้งหมดทุกคลิปเลยนะครับผมมีคลิป short ด้วยนะ ฝากดูด้วยนะจ๊ะทางนั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับวู้ เฮ้ยซึ่งไอ้สเก็ตบอร์ดที่ผมขี่อยู่นี่เป็นสเก็ตบอร์ดกุญแจสำหรับคนที่ login 7 วันนะครับซึ่งผมครบ 7 วันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเข้าเกมมามันก็ให้รางวัลมาเลย 7 วันนะ <laughs> ใช่ไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ วู้ตั้งแต่จบ part 4ไปก็ 9 เดือนแล้วนะครับค่อนข้างนานเลย เฮ้ยไปกันเลยลุย บึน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 นะฮะ สบายสบายวู้นี่ World 3จริงเหรอเนี่ยทำไมมันดูง่ายจังเลยทุกคน นะฮะ World 3จริงหรือแค่คำล้อเล่นนะฮะ เออ World 3จริงๆนะ เนี่ยกดตรงปุ่ม teleport ได้นะครับเนี่ย เฮ้ย World 4พูดผิดนะครับตีปากแป๊บนี่มันคลิปที่4ก็ต้องเป็น World 4สินะครับ นะฮะ World 4จริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นถ้าพูดอย่างนี้ไม่ใช่ World 3บ้าแล้ว <laughs> World 4 World 4นะฮะโทษที วู้ ฮู้กระโดดถึงปะเนี่ย ไม่ถึงครับ โอ้เซ็งเลย วู้ฮู้ถึงปะเนี่ย ไม่ถึงครับอีกแล้วโอเคผมว่าเราต้องย้อนกลับทุกคนกระโดดมาแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ เพราะว่ามันไม่ถึงไงเราเลยต้องย้อนกลับโอ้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 ย้อนกลับได้ไหมโอ้ได้อยู่นะครับ เฮ้ยย้อนกลับแล้วล่วง นี่เพิ่งจะ 8% เองนะทำไมนายตายบ่อยจังเลยใน GAP Random ไม่เหมือนคนเซียนเซียนเลยที่ผ่านมาถึง3 World อ่ะ ไม่เหมือนคนเซียนเซียนที่ผ่านมาถึง3 World เลยนะนายก็แง่แหละไม่ได้เล่นมา9 เดือน <laughs> ขอรื้อฟื้นความทรงจำหน่อยเซ่ฉันไม่ได้เล่นมาตั้ง9 เดือนแล้วนะโอ๊ยโอ๊ยติดติด โอ๊ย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  กระเด็นไปไกลงงเลยดิทุกคนงงใช่ไหมผมก็งงครับ นะฮะไม่ใช่แค่คุณที่งงผมก็งงเหมือนกันครับผม นะฮะอยู่ๆผมก็กระเด็นกระดอนกระเด้งกระดึงกระดังไปไหนก็ไม่รู้นะครับ งงมากงงมากนะฮะ งงจริงๆงงจริงๆฮึบฮึบ ฮึบวู้กระโดดได้ดี สวยงาม สวยงาม สวยงามเพิ่งจะผ่านไป 14% สวยงาม <laughs> สวยงามจริงๆนะฮะ ไม่ได้เล่นมา9 เดือนฝีมือตกอ้าวเกือบโดนเลเซอร์นะครับ เฮ้อ ดีนะเนี่ยที่เรายังเก่งอยู่นะครับบอกว่าเก่งอยู่แต่ตายไปแล้วไม่รู้กี่รอบนะฮะ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิกระโดดข้ามไป ชึบชึบชึบ ชึบกระโดดดีๆกระโดดดีๆโอเค สวย สวย สวยงามปุ๊จุ๊บ อ่าฮะขึ้นรูเลยนะครับจริงๆเราต้องลงไปในรูกลมๆใช่ไหมแต่เราไม่ต้องลงเราขึ้นมาเลยนะ <laughs> ไต่รูข้างบนแทนนะฮะกระโดดถึงปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไม่ถึงทุกคน อู้แต่ถึงอยู่นะ ฮะจึ๊บฮะจึ๊บโดนพื้นได้ปะเนี่ยอ๋อโดนได้งั้นไม่เป็นไรนะครับ นะฮะละแต่พอมาอยู่ข้างล่างแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในเขาวงกตเลยแฮะทุกคน ฮึบ โอเค สวยสวยไม่มีปัญหา กระโดดข้ามทางนี้เลยไม่ต้องไปทางซ้าย ชึบ 25% แล้วทุกคน นะฮะอันนี้ถือว่าไวหรือช้า 25% เนี่ยโอ้ยเกือบตกนะฮะเบี่ยงหลบเลเซอร์เมื่อกี้เกือบตก ฮัจึบ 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 กระโดดหลบนะฮะจริงๆไม่ต้องกระโดดก็ได้นะเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวชะลอก่อน ชะลอก่อน เฮ้ย เซ็งชะมัดเมื่อกี้มันไม่ยอมเด้งให้ทุกคน ต้องเด้งอย่างนี้เซ่ ทำไมเมื่อกี้แกถึงไม่ยอมเด้งให้ฉัน เจ้าบ้าเอ้ย ฉันเกลียดแกที่ไม่ยอมเด้งให้ฉัน ฮึบฮึบ ฮึบฮึบหุ้ยหุ้ย ตกใจหมดเลย ตกอีกแล้ว ตายเยอะเกินไปแล้วนะน้องๆหัวเราะเยาะแล้วเนี่ย ฮึบโอเค ได้ละ เฮ้ออย่ามาหัวเราะผมนะ ผมมาเก่งมากมากเลยนะ เฮ้อ ฮะชึบฮะชึบ โอเค สบาย ฮะชึบ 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 โอเค สวยงามสวยงามสวยงาม สบายสบายทุกคนสบายสบายนะฮะ ฮะชึบฮะชึบสวัสดีครับใครอ่ะสองคนทำไมยืนนิ่งไม่รู้เหมือนกันงั้นขอแซงเลยแล้วกันนะ ฮะ ยืนนิ่งจัด ถ้าโดนลูกตุ้มสีแดงคือตายเลยใช่ไหมเนี่ยต้องไปเกิดใหม่ที่หน้าเส้นนะฮะ แต่ว่าผมไม่โดน ผมไม่โดนผมไม่โดนผมหลบเก่งมากผมหลบเก่งมาก ผมหลบเก่งมากๆจริงๆนะ ฮึบ โอ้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 เกือบตก <laughs> นึกว่าจะตกซะแล้วเมื่อกี้นะฮะอันนี้พื้นอะไรทำไมมันดูไม่น่าเหยียบเลยทุกคน นั่นดิ โอ้ยเกือบตกอีกแล้วฮึบ เดี๋ยวมา กระโดด กระเด้งกระดึงกระดัง กระเด้งกระดึงกระดังโอเค สวยสวย ไปต่ออู้ ห้ามลงไปใช่ไหมหรือว่าลงไปได้วะทุกคนไม่รู้ไม่แน่ใจอยู่ข้างบนละดีแล้วไปกันต่อเลย วู้ฮู้ เข้ามาในรูตรงกลางเฮิบโอเคเพิ่งจะ 43% เองเหรอ ทำไมช้าจัง อ้าวอ๋อได้เหรอ แล้วมันจะหายไปเพื่ออะไรในเมื่อเรายืนอยู่บน พื้นสีม่วงได้ทุกคน นั่นน่ะสิ นั่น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 น่ะสินี่ครับผม ฮึบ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  ไปต่อนะฮะเด้งเป็นหมูเด้งเลยทุกคน <laughs> นะเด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 หมูเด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  ดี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 ดิวดดีดิวเด <laughs> มีใครฟังเพลงนี้ไหมครับมันอยู่เต็ม TikTok ไปหมดเลย YouTube แม้แต่ YouTube Short ก็มีนะครับมีเยอะมากนะฮะ เฮ้ย ฮึบโอ้ไม่ทันอีกแล้วโธ่เอ้ย ฮึบ โอ้ยยากยากยากอันนี้ยากทุกคนอันนี้ยาก นะฮะอ๋อมันพื้นมันหายไปไว้ทุกคนมันก็เลยยากโอเคเข้าใจละ นะฮะ เราต้องค่อยๆไปนะฮะพื้นมันหายจริงแต่มันไม่ได้หายไวขนาดนั้นนะครับ โอเค 50% ละ ฮึบฮึบ ฮึบ วู้ฮึบ ฮึบโอเคสวย เกือบตกเมื่อกี้ เฮ้ยชะฮัชะฮัชะฮัชะ ฮัชะฮัชะ ฮัชะโอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบกระโดดหลายขั้นกระโดดหลายตอนกระโดดเยอะมาก กระโดดเป็นหมูเด้ง โอเค 55% แล้วนะครับ สวยงาม อู้ข้างหน้าอะไรเนี่ยทำไมมันดูยากนะฮะ คือมันหมุนตลอดเวลาอย่างนั้นหรอ เฮ้ออู้ได้อยู่นะครับนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วนะส่วนอันนี้ไม่ยากทุกคนแค่ไต่ขอบไปเรื่อยๆอย่าไปโดนสีแดงๆก็เพียงพอแล้วนะครับอันนี้สี ม่วงโดนได้เนาะ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา 60% แล้วจ้า สวยๆแล้วนี่มันฝีมือดีจริงๆ นะฮะ มีฝีมือมีฝีมือถือว่ามีฝีมืออุ้ยข้างล่างข้างล่างดูยากกว่าข้างบนอย่าตกนะอย่าตกอย่าตก โอเคอยู่ข้างบนดีกว่าเมื่อกี้อู้ดูดูดูเดี๋ยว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 ฉันต้องหลบเลเซอร์เป็นเจมส์บอนด์เลยนะฮะ สวัสดีคุณผู้หญิงสวัสดีครับ <laughs> เขาตกไปแล้วนะฮะ <laughs> ยังทักทายกันไม่เสร็จเลยตกไปเฉยคุณผู้หญิง นะฮะ นั่นน่ะสิ ชึบอยากจะจอดดูอยู่ว่าคุณเป็นอะไรบ้างหรือเปล่านะแต่คงจอดไม่ได้ เพราะว่ามันจะเสียเวลาและอีกอย่างคือเราไม่ใช่คู่กรณีเราไม่ได้ทำให้เธอตกนะ เราแค่พูดว่าสวัสดีคุณผู้หญิงเฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ครับ ใช่ จุ๊บจุ๊บไปต่อ5 6 9แล้วทุกคนอีกนิดเดียวก็จะถึง 70% แล้วต่อไปก็จะเป็น 80% 90% แล้วก็ 100% ย่า เว้ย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 เกือบตก วู้เสียวหมดเลยอ่ะ หวัดเสียวจริงๆ ฮึบฮึบกระโดดกระโดดโอเค ตรงนี้มี boost ด้วย แต่ boost เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยทุกคนเพราะงั้นไม่ต้องกระโดดหา boost ขนาดนั้นก็ได้ อ่าฮะอุ้ยอุ้ยทางขาดทางขาด ทางขาด ระวังดีๆทางขาดอ่าฮะ อันนี้ต้องกระโดดจริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ยฉันกลัวจังเลยเพราะว่า iPad กระโดดพวกนี้มันทำงานผิดพลาด ทำงานผิดพลาดบ่อยมากทุกคนนะ ใช่จริงๆเราตายเพราะแพดกระโดดมาหลายรอบแล้วแต่นี่เราตายเองนะฮะ ใช่อันนี้เราตายเอง <laughs> ตายเองซะงั้นวู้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 เหมือนจะเร่งความเร็วได้ดีแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> เหมือนจะเร่งความเร็วได้ดีนะเหมือนจะเร็วนะเอาแพดเพิ่มความเร็วมาวางไว้ด้วยกันเยอะๆแต่ไม่เห็นเร็วสักนิดอันนี้เร็วกว่าเยอะนะฮะ เฮ้ออันนี้เร็วกว่าอันเมื่อกี้เยอะนะครับแต่ว่าวางห่างกันเยอะมากแต่ก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีอะ อ่าฮะห้ามเข้าอะ ห้าม อะ ยากจัง โอเคโอเค เล็งดีๆทุกคนเล็งดีๆ อ่าฮะ ได้แล้วได้แล้วนะฮะมันต้องเล็งดีๆอย่าพูดพลาดนะฮะ มาชึบ โอเค80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย มาชึบ มาชึบกระโดดดีๆอย่าตกนะฮะ โอ้โหบูทกากมากทุกคน อย่าบูทเลยดีกว่าถ้าจะบูทกันแค่นี้ <laughs> นั่นน่ะสิ เฮ้ย ประมาทไปนิดนึงขอโทษขออภัย ขออภัยขอโทษทำไมเราตายในเรื่องง่ายๆ นะฮะ นั่นน่ะสิ ทำไมเรื่องง่ายๆเราถึงได้ตายบ่อยเหลือเกิน ทำไมเรื่องยากๆเราไม่ยอมตายกันนะฮะ ชอบตายเรื่องง่ายๆ เซ็งชะมัดเลย อู้ตรงนี้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยดูจากทรงแหละยากจริง ฮึบ โอ้ยอะเมื่อกี้ไม่ตายแต่ก็ตายอยู่ดี ผมว่าเราต้องค่อยๆไปทุกคน ค่อยๆไปค่อยๆไปนะฮะ ค่อยๆไปสเก็ตบอร์ดเรามันก็ไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งซะด้วยสินะฮะโอเคได้แล้ว ยี่ห่าอย่าตกข้างล่างนะข้างล่างเหมือนจะยากกว่า เฮ้ยอย่าตกก็บอกว่าอย่าตกไงอ้าวไม่ได้ยากเท่าที่คิดนะฮะ ข้างบนยากกว่าอีก <laughs> เห็นทางข้างล่างนึกว่าข้างล่างจะยากกว่าข้างบนไม่ใช่ข้างบนยากกว่าข้างล่างทุกคนเมื่อกี้นะฮะ เงียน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 กระโดดหลบหัวฮะหัว เซ็งมาก หลบแล้วยังโดนอีกนะฮะ โอ้ลูกตุ้ม ลูกตุ้ม เกือบโดนลูกตุ้มนะฮะ โอเค ได้อยู่อุ้ยเดี๋ยวชอเมื่อกี้เราจะขึ้นตรงนั้นไปทำไมนะนั่นน่ะสินะฮะตรงเมื่อกี้มันไม่มีเหตุผลว่า ทางหายทางหายไปเรื่อยๆทางขาดเมื่อกี้ โอ้ยจอเกือบตกนะฮะ ไปทางด้านข้างแล้วกันนะครับ ผมชอบด้านข้างมากกว่าเดี๋ยวเอาไต่ขึ้นมาได้ไงไม่รู้ <laughs> ปาฏิหาริย์ เมื่อกี้ฉันตกลงไปแล้วนะแต่ทำไมฉันยังอยู่นะฮะ นั่นนะสิอ้าวเส้นชัยแล้วเหรอ งั้น favorite ไหมโทษทีผม favorite ไปแล้วน่ะ เฮ้ย รีไหมยังไม่ รีไม่รีไม่รีนะฮะ เอาล่ะเราทำเวลาไปทั้งหมด13นาที46วินาทีนะครับผม เฮ้ยเป็นไงบ้างนะครับสำหรับแบบSnowboard Obby นะครับผมใช่สนุกอยู่เหมือนเคยไหมผมว่าก็ยังสนุกอยู่นะผมชอบจังนะฮะไม่ได้เล่นนานแล้วคิดถึงดีนะครับชอบ